สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกสิงห์มาวินจัดโดยเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินหรือคุณทัชชานนท์คชชาสุวรรณนะครับณเวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live และก็ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 แอดไลน์มาเลยนะครับ 5G Bet 11 จัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกสิงห์มาวินประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพิงพระการยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรแมงป่องสิทธิ์สอดสิงห์นะครับนักชกจากเมืองบุรีรัมย์ครับวันนี้เจอทางด้านมวยมาแทนครับอย่างเจ้าคทาเพชรสิงห์มาวินนะครับหรือคทาเพชรห้างทองเมลดาหรือคทาเพชรชอเพชรนลินนะครับเป็นมวยมาแทนช่างช่วงเย็นนะครับวันนี้มาแทนแต่ว่าการฟิตซ้อมก็ยังสม่ำเสมอนะครับนักชกจากเมืองอุดรธานีเข่าในล้วนๆล็อกตีเด้งตียัดไส้มีครบเครื่องนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ชนะคะแนนพยัคฆ์อรุณเสือก้าวมวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนลูกตากสินสสสิริพงษ์มาด้วยนะครับถือว่าเป็นฟอร์มสดฟอร์มแรงครับวันนี้คู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านคทาเพชรสิงห์มาวินนะครับจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนาคาพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้านินพยัคฆ์ลื่นลมแมนชั่นนะครับเด็กสร้างของเสือก้าวมวยไทยนะครับวันนี้เจอทางด้านเป๊ปซี่โสพลออโต้แอร์นะครับหรือเจ้าเพชรพยุงชอเกตวินาเก่านะครับชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ 108 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านนาคาพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีครบเครื่องเตะต่อยแม่นยำแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านนาคาพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้เป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินหรือเด่นทุ่งทองชอเพชรนรินทร์หรือเด่นทุ่งทองเอนนี่มวยไทยนะครับวันนี้เจอทางด้าน เดชศักดาปอบุญยโชตินะครับชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับสดเจอสดเป็นมวยขวาเปิดเกมดักเตะดักแทงเข่าในอาชีพแล้วก็เป็นมวยอาวุธหนักหรือยืนระยะมั่นคงกว่าครับยืดเยื้อนี่ดีกว่าแน่นอนครับคู่ที่3ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับคู่ที่3ในรายการนะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่4ในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพลันชัยครับมวยกำลังสดกำลังห้าวนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรนาทรายจ่าบ่าวนาทรายนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรหรือเพชรน้ำงามศิษย์สามพี่น้องนะครับชกกันที่พิกัด117 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพลันชัย5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดาครับก็ไปชนะคะแนนโรเบิร์ตสธนบวรที่วิกหมอชิดช่องเจ็ดสีมาแล้วก็ไปชนะน็อก โฟกัสรักชาติที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเวทีมวยอตกนะครับแล้วก็ไปแพ้คะแนนทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีครับมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งนะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพลันชัยครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้บทเบียดเสียดสีดีกว่าแน่นอนนะครับจัดไป5ดาวครับคู่ที่4ในรายการนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่5ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่ค้ำนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับหรือเจ้าเมืองชัยชอคงทองเก่านะครับหรือเพชรดำวิสูตรเจริญยนต์นะครับมวยสมัยก่อนอยู่กับเสียนันวิสูตรเจริญยนต์ครับวันนี้เจอทางด้านขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลหรืออ้วนสุวรรณนะครับชกกันที่พิกัด132นะครับถือว่า เป็น132ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่นะครับ31ไม่ใช่32 31ครับวันนี้ต่อยกันที่พิกัด131 ปอนด์ผมมองว่าเพชรดำสูงใหญ่ยาวเข่าในดีกว่าไล่แขนดีอาวุธครบเครื่องกันหมัด กันศอกอย่างเดียววันนี้เกิดแน่นอนนะครับวันนี้เพชรดำพอเจริญแพทย์มาเกิดครับคู่ที่5ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่6ในรายการซึ่งเป็นคู่ รองในวันนี้นะครับเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับชกกันที่พิกัด115 ปอนด์ระหว่างอิทธิพลสิงห์มาวินหรืออิทธิพลลูกคลองตันหรืออิทธิพลศูนย์กีฬาท่าเสานะครับมวยสูงยาวเข่าดีจากจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ เจอกับทางด้านยอดศิลาช5พยัคฆ์นะครับ หรือเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์เก่านะครับหรือเจ้าน้องเอ็มลือหินด่านนะครับนักชกจากเมืองนครราชสีมานะครับเมืองโคราชนี่เองชกกันที่พิกัด115 ปอนด์นี่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับฝีมือเก่าเก๋าเกมอยู่ที่ยอดศิลานะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดศิลาช5พยัคฆ์หรือเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์นะครับเข่าในยัดไส้วันนี้ทำงานแน่นอนนะครับ ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนเพชรแสนคมผู้กองบัตรบางบานนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟก่อนนี่ก็ไปชนะน็อก เพชรเมืองปานบำรุงสิทธิ์ในยกที่4นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนดินเนื้อทองดาบพง191ที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมวันนี้เจอทางด้านอิทธิพลสิงห์มาวินนี่ผมมองว่า อาศัยความเก่าเก๋าเกมความแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ยอดศิลาช5พยัคฆ์น่าจะเก็บชัยชนะกลับค่ายได้อีกครับมวยคู่นี้ครับคู่ที่6ในรายการซึ่งเป็นคู่รองผมออกไปทางย่านยอดศิลาช5พยัคฆ์นะครับ5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่6ในรายการนะครับแล้วก็มาต่อกันถึงคู่ที่7ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมาเทียสเซเว่นมวยไทยหรือมาเทียสศิษย์สองพี่น้องนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรลำสินช5พยัคฆ์หรือเพชรลำสินสกสุไหงยิมหรือเพชรลำสินเกียรติพลทิพย์เก่านะครับชกกันที่พิกัด140 ปอนด์วันนี้นะครับมวยคู่นี้นะครับผมมองว่าเพชรลำสินนี่ไฟที่แล้วนี่มาหายใจก็ไปชนะรักสมหมายเงาะปังกะปิมาครับผมมองว่าร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับมวยคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมอยากจะให้ดูฟอร์มหลังกันทั้งคู่ครับส่วนฟอร์มหลังมาเทียสนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นมวยขวาฝีมือดีรอบจัดแล้วก็อาวุธหนักเข่าในสู้ดีครบเครื่องนะครับเป็นนักชกต่างชาติที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ดีมากครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับก็เคยแพ้ชนะดากี้ลูกมะขามหวานมานะครับแล้วก็ไปชนะน็อกฉลามศึกสิทธิอโนไทยที่ลุมพินีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรมณี พอหลักบุญเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่เวทีมวยราชดำเนินแบบสนุกสุดมันนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรลำสินนี่ช5พยัคฆ์นี่ผมมองว่ามาเทียสเซเว่นมวยไทยนี่ลำบากเพราะว่า ดูรูปร่างเสียเปรียบด้วยนะครับความเป็นมวยก็เสียเปรียบครับเพราะว่าเพชรลำสินนี่ความเป็นมวยดีกว่าการผ่านมวยมาดีกว่าแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ผ่านมวยดีๆมาเยอะแล้วก็หยุดไประยะหนึ่ง ไฟ 2-3 ไฟนี่กลับมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์โดยมีเสี่ยชายช.5 พยัคฆ์คุณพัชนินมีจันทร์นะครับคุมเข้ม แล้วก็บำรุงแล้วก็ ให้การปรับทรงมวยปรับอาวุธมวยขึ้นมาเพื่อที่จะ นำมาเป็นมวยเงินแสนอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าอดีตมวยเงินแสนครับถือว่าไม่ธรรมดาครับเพชรลำสินนี่นักชกจากจังหวัดตรังนะครับ เป็นมวยฝีมือดีครับสูงยาวใหญ่จังหวะฝีมือดักแทงดักเตะสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีเข่าแรงแล้วก็จัดจ้านครับฝีมือจัดจ้านฟอร์มหลังนะครับของเพชรลำสินนี่ก็ไปแพ้น็อกเพชรมรกตแม็กจันดีเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2560 นะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วแล้วก็มาแพ้คะแนนธงชัยเพชรรุ่งเรืองนะครับ ที่ ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม 63 นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มาชนะคะแนนรักสมหมายเงาะบางกะปิที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเมื่อเดือนสิงหาคม 2563 นะครับต่อยแบบไม่ต้องชั่งนะครับวันนั้นก็เลยทำเอา ร่างกายฝีมือดีขึ้นมาครับก็ชนะทางด้านรักสมหมายเงาะบางกะปิวันนี้เจอทางด้านมาเทียสเซเว่นมวยไทยไม่ประมาทอย่างเดียว เอาชัยชนะแน่นอนนะครับคู่ที่ 7 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรลำสินช.5 พยัคฆ์นะครับให้ไปอีก5 ดาวจัดไปให้เสียขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งใน YouTube ให้กับป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับแล้วก็ฝาก 5G เบ็ด11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาไว้ให้แฟนบัตรมวยได้ชมได้เล่นกันนะครับจัดไปนะครับสวัสดีครับ